สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube uaichai channel นะครับ และก็เพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนทาง Facebook นะครับของ uaichai channel นะครับ ทุกคนทุกท่านเช่นกันนะครับ วันนี้วันที่ 29 มกราคม 2564 ติดตามไอ้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์นี่รถย้ายจอดนี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราติดตามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ย้ายแมคโครมาแล้วก็ปล่อยไปหนึ่งคลิป ขุดสระเมื่อวานนี่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ทีนี้มาดูผลงานว่าไปถึงไหนแล้วเนี่ยกำลังแงวแงวขุดอยู่เลยนะครับ เมื่อวานท่านรองกับหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ได้วัด ที่ตรวจสอบดูแล้วที่ตรงนี้เหมาะสมมาก บังเอิญว่าวันนี้เจ้าของนาก็มายืนอยู่ด้วยนู่นนะครับ ยืนอยู่ที่คันสระนะครับหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ตกแต่งเป็นไงสระลูกนี้ขุดง่ายเลยนะครับ กินง่ายเลย เพราะว่าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวดินดำนะครับนี่ โอ้ปลูกทุเรียนปลูกไม้ยืนต้นนี่รับรองว่าสวยงามนะครับ นี่สระอมน้ำนิดๆแล้วนะครับ มีน้ำแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินดูนิดนึงนะครับว่าสวยไหมสวยครับ มุม slope ได้คันสระได้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่เข้าเหลี่ยมตรงนี้แล้ว เข้าเหลี่ยมแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินมามุมตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ดูที่ว่าเมื่อวานนี้กับวันนี้มันแปลกตาไหมมันผิด ไปจากเมื่อวานไหมผิดแน่นอนครับ ดูที่เมื่อวานนี้ตรงนี้เป็นป่านะครับ เป็นป่าไม้กระถิน แล้วก็ไม้หลายๆอย่างนะครับที่ดูแล้วก็ยังรกร้างอยู่แต่ตอนนี้ปรับภูมิทัศน์โอ้สวยงามเลยนะครับ นี่จะเห็นไปรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสระความกว้างอยู่ที่ 16 เมตรครับ ยาว 36 เมตรนะตามที่หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์กับท่านรองเขาวัดไว้ให้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ขุดนะครับนะครับ สวยสวยมากนะครับ คือดินตัวนี้นะครับ มันตกแต่งง่ายนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ วันนี้เจ้าของสระก็มายืนชมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ขุดสระอยู่นะครับ นี่เจ้าของนานั่งอยู่ คอยดูว่าวิธีการขุดสระสวยไหม เป็นไงครับชอบใจไหม
ชอบใจค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะที่ได้สระลูกนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้ไปเลี้ยงปลาแล้วก็ไปทำนาค่ะได้ปลูกข้าว
อ๋อ ครับ
จ้ะ
สระตัวนี้เป็นโครงการของอะไรครับ
เป็นโครงการลูกละ2,500นะคะ
อ๋อเป็นเกี่ยวกับอย่างที่ได้
ค่ะ เกี่ยวกับการเกษตรทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
ต้องการให้มีน้ำใช้แล้วก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวเศรษฐกิจแต่พอเพียงค่ะ
อ๋อ อ๋อทีนี้เราขอนานไหมกว่าจะได้สระลูกนี้นะขอจากรัฐบาลนานไหม
คือความจริงแล้วเนี่ยขอได้ปีต่อปีค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วนะมันติดโควิดนะคะ
อ๋อ
อาจจะแบบรอนานหน่อยค่ะ ประมาณปีหรือ2 ปีนะคะจะได้
อ๋อพอได้มาก็ชื่นใจใช่ไหมครับ
ค่ะ พอได้มาแล้วก็ชื่นใจค่ะ
อ๋อ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่หลวงให้มา
อ๋อครับ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะ
อ๋อครับผม
สะดวกอำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ
ครับ
ต้อง
ทีนี้ได้รถขุดรถตักทีมงานของคุณดุ๊กดุ่ยดินด่วนเนี่ยครับทีนี้เขาทำสระให้สวยไหม
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็อัธยาศัยดีเนาะเจ้าของแมคโคร
อัธยาศัยดีค่ะแมคโครแล้วก็เจ้าของงานแล้วคนไลฟ์สดด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้า
<laughs> ขอบคุณมากครับ uaichai channel นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะตรงนี้เหลี่ยมตรงนี้ก็จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะเหลี่ยมนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อโอ้โหสวยมากเลยทีนี้น้ำเนี่ยมันออกตามธรรมชาติเนาะ
น้ำธรรมชาติค่ะพอเสร็จแล้วก็ออกมาเลยค่ะเป็นน้ำสระ
อ๋อ
เป็นน้ำบ่อนะคะ ไม่ใช่น้ำสระน้ำจากใต้ดินค่ะขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เป็นที่เขาเรียกว่าสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นที่ซับนะคะซับ
อ๋อน้ำซับ
ค่ะ น้ำซับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในตำบลทรัพยาใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่ในตำบลทรัพยาค่ะ
ขึ้นหมู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ขึ้นเป็นบ้านหนองม่วงนี่ค่ะหมู่หนึ่งนี่แหละค่ะ
อ๋อเจ้าของนานี่อยู่บ้านหนองม่วงหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะบ้านหนองม่วงค่ะหมู่หนึ่งแล้วโอนไปเป็นของหนองม่วงเลยค่ะ
แต่ อ๋อ
ค่ะค่ะตอนแรกก็เป็นของชื่อเป็นโคกยางนี่ค่ะ แต่ตอนนี้โอนเป็นอยู่ในเขตตำบลทรัพยานะคะ
ครับ
ตำบลอบต.
อ๋อครับผม
ทรัพยาเรียบร้อยแล้วค่ะหนองม่วงค่ะ
อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลทรัพยาอำเภอนางรองนะครับท่านผู้ชมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับเห็นตั้งแต่ไลฟ์ตั้งแต่คลิปเมื่อวานนี้แล้วนะครับเป็นพื้นที่นานะครับพื้นที่นาแล้วก็เป็นนาปีเนาะ
นาปีค่ะ
เป็นนาปีแต่ว่าที่ดินนี่สวยมากเลยนะครับเมื่อวานที่ท่านผู้ชมก็จะเห็นคลิปที่เราปล่อยไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับตั้งแต่หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์แล้วก็ทีมงานดุ๊กดุ่ยได้ย้ายมานะครับ เป็น บรรยากาศที่ โอ้น่าอยู่น่าอาศัยมากเนาะ ครับทำนาปีหนึ่งได้ข้าวเยอะไหมครับ
ก็จริงๆแล้วปีหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าปีละ60 ลูก60 กระสอบนะคะ
กระสอบเล็กหรือกระสอบใหญ่ครับ
กระสอบใหญ่ค่ะ
โอ้เยอะเนาะ
แต่ว่าสมัยแต่ก่อนพ่อทำได้ปีละ100 กว่ากระสอบนะคะ
อ๋อ
100 กว่าแน่นอนแต่ว่าพอลูกมาทำยังไม่ถึงค่ะเพราะมันแรง
<laughs>
ค่ะ
มันแรงเนาะ
ถ้าได้สระอันนี้นะคะ ก็จะดีขึ้นชีวิตก็คงจะดีขึ้นนะคะ
อ๋อ ต้องขอบคุณทาง
การเพาะปลูกก็คงจะได้ผลได้กำไรค่ะว่าฝากความหวังที่สระลูกนี้แหละค่ะบรรจุน้ำได้ก็ผลผลิตออกมาก็จะดีค่ะจะได้ไม่แล้งนะคะ
ครับ
พอได้หน้าปลาก็จะได้อาจจะหาปลามาเลี้ยงนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พอหน้าแล้งก็ได้ขุดได้สูบน้ำออกแล้วพอได้จับปลานะคะเนาะเอาไปกินนะคะ
อ๋อ
เหลือก็อาจจะขายบ้างหรือยังไงนี่คือโครงการนะคะเนาะ
ครับ ครับต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ให้ สระลูกนี้แก่ประชาชนนะครับตำบลทรัพยาเราปีนี้ได้9บ่อนะตามที่รองดุ๊กดุ่ย แจ้งผมมาว่าได้9บ่อนะครับ ปีนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางรัฐบาลแล้วก็ทีมงานของผู้ใหญ่กำนันด้วยเนาะ
ค่ะขอบคุณทางผู้ใหญ่กำนันนะคะ
ครับที่อนุเคราะห์แล้วก็ ทำให้ประชาชน ที่ประสบความทุกข์ยากเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ
แห้งแล้งเรื่องน้ำ
แห้งแล้งเรื่องน้ำทีนี้ได้บ่อเนี้ยนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าพอได้สระลูกนี้แล้วก็สวยมากเลยนะครับเนี่ยความกว้างอยู่ที่16 เมตร แล้วก็ยาว 36 เมตรบรรจุน้ำได้เยอะนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำก็เป็นน้ำธรรมชาติเนาะออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนเนาะน้ำก็จะเต็มใช่ไหมครับ
ได้เต็มเลยค่ะเต็ม
เต็มแต่คิดว่าคงอยู่ถึงแล้งเลยนะ
ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย
อ๋อนี่เลยเหรอครับ
ค่ะตรงนี้จะอยู่ไม่ได้เลยค่ะตรงนี้
อ๋อ
ที่พักนี้จะต้องมีน้ำขึ้นมาเต็มนี้
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าน้ำมันมากค่ะมา
อ๋อ
ไหลลงไป
ครับ ครับอ๋อ
ค่ะตรงนี้จะน้ำจะขึ้นมาเต็มเลยค่ะเราจะไม่แค่พื้นที่ตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะยืนไม่ได้เลยค่ะเพราะน้ำเต็มเลย
อ๋อทางเจ้าของนาบอกว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม
น้ำจะขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ถึงนี่เลยเหรอครับ
นี่เลยค่ะ
โอ้
ถ้าไม่ระบายออกก็ล้นฝั่ง
ล้นเลยฝั่งเลยอ๋อ
จ้ะเยอะมาก
น้ำเยอะมาก ครับพื้นที่ตรงนี้ของ น้องเขามีกี่ไร่ครับนามีกี่ไร่ทั้งหมด
มีนา 21 ไร่ค่ะแต่ว่าให้ทางหลวงไปประมาณไร่กว่าๆค่ะเขามีทางเข้าไปในนาเลย
ครับ
ให้ทางเข้าไปด้วย
ให้ทางเข้านาอ๋อดีมากนะครับ
ประมาณไร่
20 กว่าไร่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะมีที่ดิน
กว่าไร่
เป็นตอนนี้เป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นสปกหรือว่าโฉนดครับ
เป็นสปกค่ะ
อ๋อเป็นสปกซื้อขายไม่ได้เนาะเป็นสมบัติส่วนตัวเลย
ค่ะ เป็นสมบัติ
ของครอบครัวเนาะของทายาทครับ อ๋อดีมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนอกสนใจอยากจะได้สระเหมือนน้องเขานะครับเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อผู้ใหญ่กำนันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะติดต่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยเนาะ
จะมีโครงการมาทุกปีค่ะ
ครับอ๋อโครงการทุกปี
ข้างบนนี่เราก็จะปลูกของนะคะ
อ๋อเราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
ก็ 2,500 ค่ะ
2,500ให้รถย้ายให้ค่าน้ำมันรถแมคโครใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนอกนั้นทางรัฐบาลออกให้เนาะ
ค่ะรัฐบาลออก
โอ้ดีมากเลยนะครับ รัฐบาลขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณรัฐบาลค่ะ
ครับ นี่จะได้สระลูกสวยๆอย่างนี้นะครับ หลายๆคลิปนะครับที่ ถ่ายให้แฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆ FC ทุกคนได้เห็นนะครับ สระที่เราถ่ายมาประมาณสี่ห้าลูกแล้วไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของสระสักลูกเลยนะครับ มาสระลูกนี้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วได้พูดคุยกับเจ้าของสระนะครับ เปิดเผยความในใจว่าดีอกดีใจนะครับ ได้สระลูกนี้มานะครับ จะได้ช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ ตลอดแล้งตลอดฤดูไปเลยเนาะ
ค่ะ
ปลูกผักปลูกอะไร โอ้ อุดมสมบูรณ์เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ปลูกค่ะปลูกทุกอย่างค่ะที่
เนี่ย ใช่ แล้วเวลาหน้าแล้งเนี่ย พื้นเราเนี่ย พื้นนาเราเนี่ยสามารถไถแล้วก็เอาน้ำนี่ไปรดได้เลยเนาะ ปลูกแตงปลูกถั่วอะไรได้หมดเนาะ
ได้หมดค่ะ ได้หมด
โอ้ ดี ดีจังเลยนะครับ ดีมากเลยเนาะ มีอาชีพเสริมอีกนะครับ ครับ ก่อนอื่นหรือยังไงก่อนจะจบคลิปนะ อ่ะ ฝากเจ้าของนาฝากถึงรัฐบาลหน่อยครับ ว่าขอบคุณยังไง ฝากหน่อยครับ
ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ รัฐบาลค่ะ ที่มีงบให้ชาวนาชาวไร่ได้ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ให้เขามีสระ พอมีน้ำเก็บขังไว้ใช้ได้ตลอดปีค่ะ แล้วก็เวลาหน้าฤดูหน้าทำนาก็ไม่ต้องแล้งค่ะ ถ้าแล้งแล้วก็สามารถสูบน้ำมาใช้ได้ จากที่เมื่อก่อนถ้าแล้งอ่ะ มันก็ไม่มีสระ มันก็แล้งไปเลยค่ะ ไม่มีน้ำ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถปลูกพืชบนขอบสระ แล้วก็ปลูกพืชข้างล่างก็ได้ค่ะ เรามีน้ำแล้วค่ะ
ครับ
ก็สามารถปลูกทุกอย่างได้ที่เป็นการเกษตร
ครับ
ก็ทำให้เรามีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเนาะ ตามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
ก็อยากให้โครงการนี้ช่วยเหลือคนยากไร้ คนที่เขาอยากได้สระตลอดไปค่ะ อยากให้มีโครงการอย่างนี้ทุกๆ ปีค่ะ สำหรับคนที่ประชาชนที่เขาเดือดร้อนนะคะ ที่เขาอยากได้อย่างหนู หนูได้มา หนูภูมิใจมาก หนูดีใจมากค่ะ ที่หนูได้สระลูกนี้มา
ครับ
ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลและก็ขอบคุณทีมงานค่ะ ที่
ครับ
เอื้อเฟื้อความสะดวกให้ทุกอย่างค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ จ้า ครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกของ uaichai Channel นะครับ เห็นภาพนี้แล้วก็ปลื้มใจกับเกษตรกรนะครับ ที่ขอบคุณทางรัฐบาลแล้วก็ทีมงานผู้ใหญ่กำนันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ส่งท้ายแค่นี้นะครับท่านผู้ชม สนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องสระน้ำติดต่อผู้ใหญ่กำนันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถามหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ก่อน ความรู้สึกเป็นยังไง กำลังจะปิดคลิปแล้ว สระลูกนี้เป็นไงหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์
ขุดง่าย
ขุดง่ายใช่ไหม แล้วเจ้าของสระเป็นไง
ของสระใจดี ซื้อเบียร์มารอ
โอ้ ผิดกว่าเมื่อวานเนาะ นิดนึงเนาะ แต่เมื่อวานก็ใจดีเนาะ
เมื่อวานก็ใจดีอยู่ แต่ทำให้มันเสร็จ
ทำให้มันเสร็จแล้ว แต่สระลูกนี้นี่ให้คะแนนเต็ม 10 เลยใช่ไหม
นี่สวยเต็ม 10
สวยเต็ม 10 เลย เอาปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย
จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับ พอดีรถดินรอ
โอ้ รถดินรอนี่
ใช่
มาฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง uaichai Channel นะครับ
ครับ
จะพบกับรถดำแมคโครทำงานทุกวันนะครับ ลงคลิปให้ทุกวันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม โอเคนะครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ